กราบพระพุทธผู้สูงล้ำกราบพระธรรมผู้สูงเลิศกราบพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย ก็ขอเจริญพรญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระมหาวิโรจน์ อคคปญฺโญ เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนารามซอยตากบ ก็ขอแจ้งถึงข่าวสาร กิจกรรมการบำเพ็ญกุศล เนื่องในเทศกาล วันสงกรานต์ ก็คือวันปีใหม่ไทย กิจกรรมของวัดพุทธภาวนารามกำหนดให้มีการบำเพ็ญกุศล เป็นจำนวน 4 วันด้วยกัน คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน จนถึงวันที่ 15 เมษายน ปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งในภาคเช้าก็จะมีการทำบุญตักบาตร และก็ ถวายทานฟังพระธรรมเทศนา ตั้งแต่วันที่ 12 13 14 ในภาคค่ำก็จะมีการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอัฐิบรรพบุรุษของญาติโยมที่นำอัฐิบรรพบุรุษญาติโยมมาตั้งพระสงฆ์ก็จะได้สวดพระอภิธรรม ส่วนกิจกรรมในวันที่ 15 เมษายนก็คือเป็นวันสุดท้ายวันที่ 4 แห่งการบำเพ็ญกุศลในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ภาคเช้าของวันที่ 15 ก็จะมีการ สวดมาติกาบังสกุล และภาคบ่ายในเวลา 14.00 น.หรือบ่าย 2 โมงเย็นก็จะมีการส่งน้ำพระแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ส่วนในวันที่ 14 เมษายนตั้งแต่เวลา 13.00 น.บ่ายโมงตรงเป็นต้นไปจนถึง 6 โมงเย็นก็ขอเชิญชวนญาติโยมนะมาร่วมกัน ก่อพระเจดีย์ทราย ขนทรายเข้าวัดก็ถือว่าเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของไทยเรา ในวันที่ 14 เมษายนก็จะเป็นการก่อพระเจดีย์ทรายในวันที่ 15 เมษายนภาคเช้าก็จะมีการสวด มาติกาบังสกุล ส่วนในภาคบ่าย 2 โมงเราก็จะมีการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุและก็ส่งน้ำพระก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดกิจกรรมเทศกาลวันสงกรานต์ของวัดพุทธภาวนารามก็ขอเจริญพร
Audio Jungle.